นี่ฮะฟังเสียง
อันนี้คือเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือนี่
อื มมีไข่ด้วย
เดือดเดือด
เยิ้มๆไปฮะ
อื้อหือ เต็มปากเต็มคำ ไปค่ะ
ไปฮะ
นี่
อือหือ
อืม
แก๊ปไลน์แมนเต็มเลยนะครับเดินนี่เขามาจอดรถหน้าร้านเลยร้านนี้นี่คือแบบ นี่เราอยู่ที่เดียกะเพราถาดศรีราชานะครับผม นะฮะอ่ะเดี๋ยว
จะบอกว่าร้านนี้เขาขายพวกเมนูอาหารตามสั่งแล้วทำไม่เคยได้หยุดเลยตั้งแต่เปิดร้านยันปิดร้านอะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน
ไป ดูลูกค้ามายืนรอ นี่นะฮะอือหือ <chuckles> ดูเมนูนะครับ
นี่เมนูแนะนำมีพวกกะเพราเนาะ
มีกะเพราสามสหายมีกะเพราล็อกดาวน์เบคอน
ข้าวค่ะ อ่า สุกี้เขาก็มี
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วก็มี
เออ
ไป
อ่ะนี่ฮะฟังเสียง นี่ครับมาแล้ว
นี่ นี่ ที่อันนี้ที่แอมสั่งมานะจะมีเป็นกะเพราหมูกรอบ แล้วก็มีไข่ดาวให้2 ใบ
นี
นี่จาน่นี้จานโคตรใหญ่
ชิ้นใหญ่มาก
100 เดียว
100 บาทนะครับ
ให้ดูหมูกรอบโอ้โห
หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
อืม นี่เต็มปากเต็มคำ ไปค่ะ
ไปฮะ
อืม นี่
กินแบบเราต้องกินแบบ แซ่บๆนะ
นี่
นะพริกมาอย่างนี้นะฮะ ไปครับ
นี่ค่ะ นี่
อือหือ
อืม
นี่ฮะทุกคน
นี่
เมนูอะไรแอม
จะบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูเด็ดประจำตัว อันนี้คือเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือนี่
หมูกรอบมาอย่างนี้เลยนะ
ใช่
โอ้โหหนังกรอบๆเลย
จานเนี้ยคือถ้าเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือราดข้าวราคา60 บาทบวกเพิ่มไข่ดาวอีก10 บาทเนาะเท่ากับจานเนี้ย70 บาท
อืม
นี่
แต่ให้จุก
ใช่จุกจริงแบบ
จุกๆเลยให้เยอะมาก
หมูกรอบเต็มชามเลยอ่ะ
ใช่
อืม อืม
ชอบมากเมนูนี้
ใช่
อืม
สั่งประจำ นี่ไข่ดาว
นี่เจาะไข่ครับ
อืม
นี่ฮะเติมพริกอีกนิดนึงครับเพิ่มความแซ่บนะฮะ
ไปร้านไหนเราต้องขอเพิ่มขอซื้อพริกเพิ่มนะ
เออ
ใช่ไหม
<chuckles>
นี่
นี่ฮะ
โอ้ย
อื
นี่
มมีไข่ด้วย
เดือดเดือด
เยิ้มๆ ไปฮะ
อื้อหือ เด็ดจริงเมนูเนี้ยเด็ดเด็ดเด็ด
อืม <laughs> แล้วจะบอก
เด็ดจริง เวลาหิวนี่ต้องนึกถึงเลยนะร้านเดียกะเพราถาด
ใช่ อาหารตามสั่งคือขายดีสุดในย่านนี้อ่ะเอาจริงๆคือออเดอร์เข้าไม่พัก Grab LINE MAN นี่วิ่งกันวุ่นเลยนะ น่าจะ LINE MAN นะที่นี่เนาะ
จะบอกว่าช่วงประมาณ 11 โมง 11 โมงเป็นต้นไปเนี่ย
ไม่มีที่นั่งแล้ว
จะบอกว่าที่นั่งไม่มีแล้วก็ตรงเนี้ยที่จอดรถอ่ะ
<laughs> ใช่
Grab LINE MAN เต็ม
ใช่
เต็มหน้าร้าน
ใช่ร้านไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ว่าที่นั่งก็มีประมาณ4-5โต๊ะเนาะ
ค่ะ อืม
แต่ส่วนใหญ่เขาจะขายใน LINE MAN เยอะ
ใช่ลูกค้าจะสั่งเยอะ
ใช่
ใช่ของ
นี่ก็ยังเนี่ยได้ยินเสียงเข้าอีกแล้วออเดอร์เข้า
ไรเดอร์ ใช่ จะบอกว่าพอตั้งแต่11 โมงเป็นต้นไปนะที่ร้านไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดเลยออเดอร์เข้าตลอดมีบางครั้งที่ถามพี่เขานะเขาบอกว่า
ใช่
บางครั้งเขาต้องปิด
เพราะว่าทำออเดอร์ไม่ทัน
เออปิด Delivery เพราะเขาทำไม่ทันจริงๆออเดอร์เข้าเยอะมากหน้าร้านก็เข้าเยอะ
อืม ใช่
อืม
ก็อยากให้ทุกคนมาลองนะครับเด็ดจริงนะครับที่ร้านเดียกะเพราถาดศรีราชาไปแล้ว